สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา ก็คลิปนี้นะคะ ขอเท้าความไปสักนิดนึงนะคะ ก็บางท่านยังไม่รู้นะคะ ความเป็นไปเป็นมาของน้องบุญธรรม น้องแมวนะคะ น้องแมวที่อยู่ที่กองขยะนะคะ ก็ไม่ทราบว่าน้องตกรถมาหรือว่ามีคนเขาเอาน้องมาปล่อยนะคะ ก็เห็นน้องไปเจอน้องนะคะ ไปหาเศษอาหารอยู่ที่กองขยะ ก็สงสารนะคะ สงสารก็เลยตามจับนะคะ จับน้องมาช่วยเหลือน้องมาก่อน เพราะว่าสงสารเพราะน้องตัวเล็กเกินนะคะ เล็กมากๆเลย แล้วก็กลัวแมวแล้วก็หมานะคะ แถวบริเวณนั้นจะกัดน้องก็ได้ช่วยน้องมาเบื้องต้นนะคะ จากที่น้องต้องมาคอยเดินหาอาหารนะคะ เดินตากฝนต้องมาเดินหาอาหารที่เขามาทิ้งขยะกันที่หน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มันจะติดถนน รถลาก็เยอะนะคะ แล้วน้องก็เดินมาเฝ้าอยู่ที่กองขยะนี้ทุกวันนะคะ ด้วยความเอ็นดูน้องนะคะ เวทนาน้องเห็นแล้วก็ ก็เลยพาน้องนะคะ เอากลับมาบ้าน ก็ตอนที่รับน้องมาน้องก็เหมือนมีอาการตัวลุมๆนะคะ เหมือนจะมีไข้ก็แยกน้องออกเอาไว้ต่างหากนะคะ ทีแรกเลยแม่วาก็เอาน้องไว้ใส่ในกรง ในกรงแยก ทีนี้ด้วยความที่น้องเขา เขาติดแม่วานะคะ เวลาที่เขาเห็นแม่วานั่งอยู่ข้างนอก เขาก็จะร้อง ร้องจะตามนะคะ ร้องจะตามจะออกตาม ก็พยายามนะคะ ตะเกียกตะกายเอาหัวมุด มุดไอ้กรงนะคะ พยายามจนได้ที่แรกแม่วาก็มั่นใจไว้ว่าแม่วาทดลองก่อนนะคะว่าลองเอาหัวน้องนะคะ กับซี่กรงนะคะ แม่วาก็คิดว่าหัวน้องเขาใหญ่กว่าซี่กรงนะคะ แต่ด้วยความพยายามของน้อง น้องพยายามเอียงหัวนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะออกมาหาแม่วาก็พยายามออกมาจนได้นะคะ แล้วเขาก็วิ่งวิ่งมาหาแม่วา ทีนี้แม่วาก็เลยเปลี่ยนวิธีแยกน้องใหม่ก็เลยเอากรงพับนะคะ กางกรงพับให้น้องอยู่ในกรงพับ ก็แยกน้องเอาไว้ได้สักคืนนึง อยู่ในกรงพับก็ดีอย่างหนึ่งคือยุงเข้าไม่ได้นะคะ แล้วมันก็ มันก็เป็น สัดส่วนดีนะคะ มันไม่เหมือนอยู่ในกรงกรงเหล็ก ทีนี้ก็นอนนอนอยู่ข้างนอกนะคะ แยกอยู่ข้างนอกอยู่คนเดียว ถามว่าสงสารน้องไหมก็สงสารนะคะ สงสารน้องเวทนาน้อง เพราะว่า แม่วาตั้งใจที่ว่าจะช่วยน้องแล้วก็ กลัวน้องเหงานะคะ เหมือน แม่วาพาเขามามาบ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เอาเขาเข้าบ้าน ก็แยกเขาไว้ข้างนอกทีนี้ก็ คงจะเหงานะคะ แล้วเหมือนเขานอนคนเดียว แล้วบางครั้งแม่วาก็ไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นกับน้องนะคะ ก็เหมือนเขาจะเหงา พอเวลามี เวลาก็มานั่งเล่นกับเขา เหมือนเขาจะมีความสุขนะคะ เหมือนน้องชอบ นี่นะคะ เหมือน เหมือนเขาอยากจะให้เราอยู่กับเขาตลอดเวลา อยากให้เราเล่นกับเขา ถ้าแม่วาทำธุระให้กับเด็กๆในบ้านเสร็จแล้วก็จะ ออกมานั่งเล่นกับน้องนะคะ นี่นะคะ ก็เอ็นดูนะคะ เหมือน เด็กน้อยที่ว่า เขาโหยหาความรักความอบอุ่นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ แม่วาก็ใจอ่อนนะคะ ใจอ่อน เพราะว่าน้องร้อง ร้องมากเลยนะคะ ร้องเรียกนะคะ แม่วาก็ใจอ่อนก็เลย เอาเข้าบ้าน เพราะว่าแม่วาก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า แม่วาพาน้องไป ตรวจโรคแล้วนะคะ น้อง ไม่มีโรคเลยนะคะ ไปตรวจไข้หัดหวัดแมว เอดส์แมว ลูคีเมียนะคะ ก็ ไม่พบ โรคใดๆเลยนะคะ แม่วาก็เลยตัดสินใจนะคะ พาเอาน้องเข้ามาเมื่อตอนกลางคืนนะคะ เมื่อคืนวาน ก็ลองดูนะคะว่าเด็กๆในบ้านจะมีปฏิกิริยายังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ มาลุมดูกันค่ะ อืมอืมดูดาวพระศุกร์ของเราสิคะ น้องบุญธรรมเขาจะชอบน้องดวงจันทร์นะคะ ดูนะคะก็แตะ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 เล่นกับน้องดวงจันทร์นะคะ พวกพี่ๆก็เหมือนแบบ แปลกนะคะ แปลกใจ ดูน้องดวงใจนะคะ น้องดวงใจหน้าตาเอาเรื่องค่ะ ดูพี่มีขวัญนะคะ พี่มีขวัญนี่ไม่เข้าใกล้เลยนะคะ ดูน้องดวงใจนะคะ น้องบุญธรรมดูเหมือนเขาจะชอบน้องดวงจันทร์นะคะ นี่นะคะ น้องดวงจันทร์ สำรวจนะคะ ผิดกลิ่นสำรวจ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีคู่กันนะคะ แต่แต่มองมองกันอยู่นะคะ อืม นอนเฝ้ากันเลย ความแปลกใจนะคะ พวกพี่ๆโตๆนี่เขาเขาชินแล้วนะคะ พวกพี่ๆโตๆเขาก็ไม่ตื่นเต้นนะคะ จะมีตื่นเต้นก็นี่นะคะ แก๊งสามซ่า น้องดวงจันทร์นี่เขายิ่งสงสัยนะคะว่า เป็นใครมาจากไหนนะคะ ดูหน้าน้องบุญธรรมนะคะ ไม่ได้กลัวเลยนะคะ เหมือนเป็นเจ้าของบ้านค่ะ นี่ แม่นม แม่นมน้อง มีสุข แม่นมของน้องดวงจันทร์นะคะ อืม สำรวจนะคะ สำรวจ อืม สำรวจดมกลิ่นก่อนนะคะ ทำไมกลิ่นแปลกๆ ก็ไม่ได้กลัวนะคะ น้องบุญธรรมเขาก็ไม่ได้กลัวเลย น้องดวงจันทร์ก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าเลยนะคะ เด็กๆนอนเฝ้าเลย ก็คือ ความ ผิดกลิ่นแล้วก็แปลกใจนะคะว่าใครเข้ามาอยู่ในบ้านเขา ก็พากันนะคะมานั่งเฝ้า ก็น้องบุญธรรมบอกว่า ขอผมอยู่ด้วยนะคะ ผมอยู่ข้างนอกผมเหงา อืมอืมมีการยอกยอกค่ะ หยอกหยอก อืม หยอก น่ะ นั่น ไม่ได้กลัวเขาเลยนะคะ เหมือน เหมือนรู้จักกันมานานนะคะ เหมือนเพื่อนกันเลยนะคะ ดูเขาเล่น เอ็นดูนะคะ เอ็นดู อืม ไม่ได้กลัวใครเลยค่ะ เหมือนเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ทำตัวเป็นเจ้าของบ้านเลย ดูนะคะ ทำหางดุกดิกดุกดิก เอ็นดูหางน้อง นี่นะคะ เดินสำรวจบ้านแล้วนะคะ ก็คือเหมือนบ้านนี้บ้านเขาประมาณนั้นเลยค่ะ อืม ก็ยัง ไม่หายสงสัยกันนะคะ นอนเฝ้ากันจนหลับไปเลย ก็ อยู่เดินสำรวจจนเหนื่อยนะคะ ได้สักพักหนึ่งแม่หวาก็ป้อนนม น้องก็กินนมเก่งนะคะ แม่หวาก็ป้อนนมให้กับน้อง ก็ อีกหนึ่งชีวิตนะคะ ที่ได้ร่วมเข้ามาเป็นสมาชิกที่บ้านมีบุญลูกแม่หวา ก็ ดูแลกันไปนะคะ เรารับเขามาแล้วก็ไม่อยากปล่อยเขาเอาไว้โดดเดี่ยวข้างนอกอีกนะคะ เหมือน เรารับน้องมาแล้วก็อยากให้เขาได้รับความอบอุ่น ก็ตัดสินใจนะคะ เอาน้องเข้าบ้านให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ให้เขา ได้รับความอบอุ่น เพราะว่า ก่อนที่เขาจะมาอยู่บ้านหลังนี้ เขาก็โดดเดี่ยวมาเยอะแล้วนะคะ น้องสู้ชีวิต โลกภายนอกมาเยอะแล้ว ลำบากมาเยอะแล้วนะคะ ก็ แม่วาก็ขอ ชดเชยแล้วก็ทดแทนส่วนที่น้องขาดหายไปตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนที่น้องไปตกระกำลำบากมา ตอนนี้ก็จะมีที่นอนอุ่นๆ มีอาหารให้กินอิ่ม มีพี่น้องเยอะแยะ ให้กับน้องบุญธรรมนะคะ ก็ต่อไปนี้น้องก็จะมีชีวิตใหม่ในบ้านหลังน้อยๆหลังนี้นะคะ กับพวกพี่ๆในบ้านด้วยกัน ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ